นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เปิดให้บริการแล้ว ร้านปุ่นเจริญการเกษตร ตรงข้ามอเมซอน ตลาดทับกุ้ง จำหน่าย ปุ๋ย ยา เมล็ดพันธุ์ เคมีเกษตรทุกชนิดโปรโมชั่นพิเศษฉลองเปิดร้านใหม่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ลดกระหน่ำราคา ปุ๋ย ยา ราคาพิเศษ ปุ๋ยรองพื้น ยารั่วอ้อย ยาคุ้ม ไก่โฟเซ กูโฟซิกเนตขายกันราคาถูกๆบ่พอเพิ่นยังมีของแถมให้อีก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
พี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอหนองแสง ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกข้าวปีนี้บ่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยซื้อยาไกล มาโลด ร้านบุญเจริญการเกษตร ตลาดทับกุ้งตรงข้ามอเมซอนมีครบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
จบในหม่องเดียว เว้ากระมวลของแถมกระหลาย ยินดีต้อนรับจ้า